แม่หนูมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรล่ะลูก
ถ้าสมมุติวันหนึ่งหนูมีแฟนแล้วแฟนขอมีอะไรด้วยหนูต้องทำยังไงคะ
การมีแฟนเป็นเรื่องปกตินะแม่ว่า แต่ถ้ามันถึงขั้นนั้นจริงๆ แม่ก็อยากให้หนูดูแลตัวเองดีๆ และรู้จักป้องกัน เพราะถ้ามันเกิดพลาดขึ้นมา เราจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้นะ